ท่านผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นด้วยความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชลบุรีนะฮะเมื่อวานนี้ถ้าท่านจำได้ รถกระบะคันหนึ่งที่ขับไปแล้วมีมอเตอร์ไซค์ขี่ตามมาแล้วก็ยิงกระใส่เข้าไปเนี่ยฮะ
อืม
กระสุนเข้ากระจกหลังแล้วก็ไปโดนคนงานที่เป็นผู้หญิงที่นั่งอยู่เบาะหลังคนขับเนี่ย
ค่ะ
เสียชีวิต
อืม
มอเตอร์ไซค์คันนี้นะฮะตกลงรู้แล้ว นะ เขาชื่อเหม่ง ห้วยสะพาน
ค่ะ
เป็นขาใหญ่ในพื้นที่ นี่เหม่ง ห้วยสะพานแล้วไปยิงใส่เขาทำไม
อืม
คือเหม่งนี่อ้างเหตุผลแบบโอ้โห ฟังแล้วแบบมันก็สมควรน่ะที่ญาติพี่น้องคนตายก็ไปดักรอ ตอนที่รู้ว่าตำรวจจับกุมตัวได้นะฮะ
ค่ะ
นี่ เดี๋ยวเล่าเหตุผลให้ฟังแต่ดูตรงนี้ก่อน
มึงตอบกูดิ
อืม
บอกได้เลยว่าเกือบโดน
มึงสบายใจยัง ใส่ใจยัง
อย่าเข้าไปนะครับอย่าเข้าไปนะครับบอกไว้ก่อนนะอย่าเข้าไปนะ ผมฟังนะพี่ อย่าเข้าไปนะพี่
มึงตอบกูหน่อยดิมึงยิงน้องกูทำไม น้องกูจะมาสมัครงาน มึงยิงมันทำไมมึงสบายใจยัง ใส่ใจยัง
นี่ที่ญาติของผู้ตายมาตะโกนต่อว่าด่าทออยู่นะฮะ
มึงตอบกูหน่อยดิมึงยิงน้องกูทำไม
แล้วบางจังหวะนี้จะพุ่งเข้าไปเพื่อจะประชาทัณฑ์ด้วยนะฮะ
น้องกูจะมาสมัครงาน มึงยิงมันทำไม
นี่เป็นนาทีที่พี่ชายนะครับ
มึงสบายใจยัง ใส่ใจยัง
แล้วก็สามีของผู้ตายนะฮะ ผู้ตายชื่อนางสาวเพ็ญประภา
กูถามมึง มึงใส่ใจยัง
อายุ 33ปีนะครับ มาดักรอผู้ต้องหาที่ตำรวจเนี่ย คุมตัวมาทำแผนนะครับคนก่อเหตุชื่อนายมงคลบุญสมทบ เขามีฉายานะฮะมีชื่อเล่นนะครับชื่อเหม่งฉายาเหม่ง ห้วยสะพานอายุ34ปี ตำรวจสภ.หนองปลือก็คุมตัวมาทำแผนนะฮะทางเข้าแคมป์คนงานในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ จุดที่เหม่ง ห้วยสะพาน ขี่มอเตอร์ไซค์มาชักปืนยิงใส่รถกระบะ กระสุนนี่มันเข้ากระจกหลังแล้วก็โดน นางสาวเพ็ญประภาที่นั่งอยู่ในรถเนี่ยนะฮะเบาะนั่งหลังคนขับเนี่ยเสียชีวิตนะครับ คือเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยนะฮะไม่ได้มีเรื่องมีราวไม่ได้เป็นคู่กรณีกับนายเหม่งเลย
คือโดนลูกหลงเต็มๆเลยอะค่ะ
คือในเหม่งเนี่ยบอกว่ารถกระบะคันนี้ พ่อตาเขาเคย ขับแล้วก็ยกพวกมารุมทำร้ายเขา
อืม
ก็เลยแค้นเนี่ยมันไปลงอะไรกับรถกระบะนี่ ระหว่างนี้นะฮะ สามีของผู้ตายก็พยายามวิ่งฝ่าด่านตำรวจนะครับ เพื่อจะเข้าไปเอาเรื่องกับในเหม่ง แต่ตำรวจก็ต้องสกัดต้องกันกันเอาไว้นะฮะ สามีผู้ตายก็ทำได้แค่ร้องไห้เสียใจนะครับคือเขาก็แค้นใจอะ ว่าเอ๊ะทำไมเมียเขาต้องมาตายด้วยฝีมือของคนแบบนี้เหตุผลแบบนี้นะฮะ
หน้ายังไม่เคยเห็นเลย ผมอยากเห็นหน้ามันสักทีเนี่ยที่มันยิงเมียผมเนี่ย ลองเป็นแม่มึงมั่งเมียมึงมั่งจะทำยังไง ถ้ามึงไม่ร้องไห้กูกราบตีนมึงเลย แต่ข่าวมึงจะประกันตัวเหรอ หลักฐานขนาดนี้ประกันมันทำไม ถ้าใครให้ประกันก็เกินไปแล้ว หน้ายังไม่เคยเห็นเลยผมอยากเห็นหน้ามันสักทีเนี่ยที่มันยิงเมียผมเนี่ย
นี่ฮะ คือตำรวจก็คงใส่หมวกกันน็อกอะไรพวกนี้มาด้วยอ่ะเขา
ค่ะ
ลองเป็นแม่มึงมั่งเมียมึงมั่งจะทำยังไง
ก็อยากมาดูหน้าผู้ต้องหานะครับ แต่อีกมุมหนึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ต้อง
ถ้ามึงไม่ร้องไห้
พยายามกันเอาไว้ตรงนั้นก่อนนะฮะ
กูกราบตีนมึงเลย
พอเกิดไปทำร้ายกันบาดเจ็บหรือว่าตายขึ้นมาอีกมันก็เป็นคดีเพิ่มเติม
แต่ข่าวมึงจะประกันตัว
การทำแผนใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะเพราะว่า มีชาวบ้านมีญาติของผู้ตายที่มารอดูการทำแผนเยอะเลยนะครับ นี่ไงเห็นไหม ที่สามีของผู้ตายก็บอกโอ้โหมันฆ่าเมียผมเนี่ยหน้ามันผมยังไม่ได้เห็นเลยเนี่ย ดูสิฮะหมวกกันน็อกเห็นไหม
อืม
เขาก็แค้นใจไง
ค่ะ
ตำรวจก็รีบทำแผนแล้วก็รีบคุมตัวไปดำเนินคดีต่อนะฮะ ระหว่างที่คุมตัวขึ้นรถจะกลับโรงพักเนี่ย ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามผู้ต้องหาเกี่ยวกับมูลเหตุ ที่ไปก่อเหตุนะฮะ ก็อ้างว่าเขาไม่ได้ตั้งใจนะ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอคะ
บอกบันดาลโทสะ
เหรอคะ
เขาเนี่ยถูกพ่อตาเนี่ยยกพวกมารุมกระทืบอยู่หลายครั้ง
เราตั้งใจยิงไหมสรุปแล้วหรือว่าเป็นการบันดาลโทสะ
ผมแค่บันดาลโทสะเขามารุมกระทืบผมไว้หลายครั้งครับ
พี่รู้สึกผิดไหมอยากจะขอโทษอะไรครอบครัวคนตายไหมครับ
ทำไมเขาถึงต้องมารุมกระทืบเราด้วยคะพี่
ผมก็ไม่ทราบครับ
ย้อนกลับไปนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อ คืนวานนี้นะฮะหลังจากเหม่ง ห้วยสะพานไปก่อเหตุยิงใส่รถกระบะตอนเย็นๆเนี่ยนะฮะจากนั้น ประมาณ 2-3 ทุ่ม ตัวของนายเหม่งก็ประสานผู้ใหญ่บ้าน ให้พาไปมอบตัวพร้อมกับปืนของกลาง9 มม.ที่ใช้ก่อเหตุ จุดเกิดเหตุก็คือเมื่อสักครู่นี้นะฮะนี่คือภาพเมื่อวานนี้ค่ำๆก็มามอบตัวนะครับ โดยในเหม่งสารภาพว่าเขาจำรถกระบะสีขาวคันนั้นได้ เพราะรถคันนั้นเป็นของพ่อตาของเขา แล้วพ่อตาเขาเคยขับรถคันนี้พาพวกมาหาเขาที่ห้องเช่า แล้วรุมทำร้ายเขาเมื่อวันที่7มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองสาเหตุเพราะไม่พอใจที่ตัวของในเหม่งกลับมาคบหากับลูกสาวของพ่อตาอีก ตอนนั้นเขาบอกเขาไม่มีโอกาสได้ตอบโต้อะไรเลยเพราะพ่อตาเนี่ยยกพวกมา จนกระทั่งเมื่อวานนี้เจอรถกระบะคันนี้ขับผ่านมาในซอย
ค่ะ
จำได้ว่าเป็นรถพ่อตา ไอ้เหม่งนี่บอกโกรธขึ้นมาทันที
อืม
แล้วตอนนั้นมีปืนเนี่ยพกติดตัวอยู่ด้วยก็เลยขี่รถตามไปยิง เหม่ง ห้วยสะพานอ้างว่าจริงๆแล้วเขาตั้งใจแค่จะยิงขู่ ยิงใส่ไป4 นัด แต่วิถีกระสุนเนี่ยมันพลาด เข้ากระจกหลังรถไปโดนคนในรถเสียชีวิต ยอมรับว่าตอนนั้นไม่รู้ว่ามีใครอยู่ในรถบ้าง ไม่รู้ว่ามีใครอยู่ในรถบ้าง แต่ก็ต้องเห็นคนหลังรถใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคุณแน่ใจได้ยังไงว่ารถคันนี้พ่อตาคุณคู่กรณีคุณอะไรเนี่ยขับมา ซึ่งเห็นไหมฮะ คือขับมาถึงเนี่ยไล่ยิงเขาเลยเอาดูจังหวะ ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อวานนี้หน่อยนะฮะ ตั้งแต่ตอนที่รถกระบะขับมาเลย นี่กระบะขับมานะฮะแล้วเขาก็เลี้ยวโค้งซ้ายนะครับ มีคนนั่งกระบะหลังมีคนนั่งในรถนะครับในเหม่งนี่บอกเห็นรถแล้วจำได้แค้นขึ้นมาเลยพ่อตาเคยขับคันนี้ยกพวกมารุมทำร้ายเขาขี่รถไล่ตามไปจังหวะตรงนี้เนี่ยในเหม่งอ้างว่าตั้งใจยิงใส่เพื่อขู่ ยิงใส่ไป4 นัด แต่กระสุนเนี่ยมันเข้าไปที่กระจกหลังรถ ไปโดนคนเสียชีวิต1 คน ซึ่งเป็นคนงานที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยนะฮะ คือนางสาวเพ็ญประภานะครับและในเหม่งก็ขี่รถหลบหนีไปก่อนที่จะมามอบตัวนะครับ พ่อตาของในเหม่งฮะ วันนี้เราเจอตัวนะฮะพ่อตาบอกว่ารถกระบะคันสีขาวที่ถูกยิงเนี่ยเป็นของนายจ้างของเขา ซึ่งตัวของเขาเนี่ยพ่อตาในเหม่งกับนายจ้างเป็นเพื่อนกัน แต่วันเกิดเหตุเมื่อวาน พ่อตาของในเหม่งบอกผมไม่ได้ไปเลยนะ
ค่ะ
พ่อตาเขาชื่อหวังนะฮะนี่ พ่อตาบอกผมไม่ได้ไปด้วย
อืม
คนขับรถเนี่ยคือเพื่อนผม เขาเป็นนายจ้างของผู้ตายเขาพาคนงานเขาไปทำงาน
ค่ะ
วันเกิดเหตุรถกระบะคันนั้น สามีผู้ตายเป็นคนขับ เบาะข้างๆเนี่ยเป็นนายจ้าง ผู้ตายนั่งเบาะหลังคนขับก็คือนั่งเบาะหลังสามีมีนายจ้างไปด้วย แล้วก็มีภรรยาของนายจ้างนั่งข้างๆผู้ตาย หลังกระบะมีคนงานอีกคนหนึ่งชื่อณัฐพลนั่งอยู่ คาดว่า เมงเนี่ยน่าจะหวังยิงคนขับ เพราะ คงแค้นใจนายจ้าง ที่เป็นเพื่อนของพ่อตา
สว่างเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นถูกยิงจากกระจกนะครับ
เนื่องจากตอนนั้นเนี่ย นายจ้างที่เป็นเพื่อนพ่อตาเนี่ยที่เป็นเจ้าของรถกระบะเนี่ย เคยเข้ามาห้ามเข้ามาเคลียร์ตอนที่ในเหม่งกับพ่อตามีเรื่องกัน พ่อตาในเหม่งบอกว่าลูกสาวของเขาอายุเพิ่ง18 ปี ไปคบหากับในเหม่งเมื่อปลายปีที่แล้วปี66แต่ผมเนี่ยไม่อยากให้คบกัน เพราะรู้ว่าในเหม่งมีลูกมีเมียแล้วก็เลยเข้าไปคุยเข้าไปขอให้เลิกยุ่งกับลูกสาว ตอนนั้นถูกเหม่งเอาปืนจ่อหัว
นั่น
แล้วนายจ้างอ่ะที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยนายจ้างเจ้าของรถกระบะนี่แหละเป็นคนเข้ามาห้าม
ค่ะ
หลังจากนั้นลูกสาว ยังยืนกรานว่าจะคบกับเหม่ง อ้างว่าเหม่งเลิกกับเมียแล้วพ่อ
อืม
เขาก็เลยอ้าวก็ได้ถ้าจะคบก็คบ
อืม
แต่ให้มาผูกข้อไม้ข้อมือก่อน นี่ฮะ จนกระทั่งต้นปีที่ผ่านมา2567อยู่ๆลูกสาวก็ร้องห่มร้องไห้กลับมา บอก พ่อ เหม่งพาลูกกับเมียกลับมาอยู่ด้วย ก็ถามลูกสาวเอาแล้วอยู่กันยังไงอะ
ค่ะ
ลูกสาวบอกเหม่งเขาบอกให้อยู่กันแบบ3คนผัวเมีย
อืม
ลูกสาวก็เลยขอเลิกกับเหม่ง ผมเนี่ยแหละไปช่วยขนของ ออกมาแล้วก็ไปเช่าห้องให้ลูกสาวอยู่ หลังจากนั้นไม่นาน ก็พบว่าลูกสาว กลับไปคบกับเหม่งอีกแล้ว คราวนี้ก็เลยพาพวกไปที่ห้องเช่า เมื่อวันที่7มิถุนายนนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วก็มีปากเสียงกับเหม่ง ก็เลยมีการลงไม้ลงมือชกต่อยกันแต่ยืนยันว่าไม่ได้รุม
อืม
ที่เหม่งบอกแค้นพ่อตาขับรถกระบะมาพาพวกมารุมเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้รุม แล้วคิดว่าเรื่องจะจบตั้งแต่ตอนนั้นไม่คิดเลยว่าเหม่งยังแค้นฝังใจอยู่ แล้วก็มาไล่ยิงรถกระบะซึ่งสุดท้าย ก็มีคนมารับเคราะห์แทนในเรื่องนี้ สามีของผู้ตายนะฮะ ที่เราเห็นไปยืนรอดูหน้าผู้ต้องหาตอนที่ตำรวจคุมตัวมาทำแผนเนี่ย ชื่อหนุ่ยนะครับ คุณหนุ่ยเนี่ยบอกว่าตัวเขากับภรรยาก็คือนางสาวเพ็ญประภาที่เสียชีวิต เพิ่งมาทำงานได้2 สัปดาห์ไม่เคยรู้จักกับนายเหม่งมาก่อน แล้วปกติ เขาก็ไม่ได้ขับรถคันนี้ด้วยแต่วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้นายจ้าง ซึ่งเป็นพี่เขยของตัว สามีผู้ตายเนี่ย เจ็บขา ก็เลยขอให้ช่วยขับรถแทนให้หน่อย ส่วนตำแหน่งที่นั่งของภรรยาผู้ตายเนี่ยนะฮะก็คือภรรยาเนี่ย ปกติแล้วคนที่นั่งก็คือหนุ่ยนะ
ค่ะ
กลายเป็นว่าภรรยาของเขาต้องมารับเคราะห์แทนเขา ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะฮะเอาขอดูภาพอินโฟกราฟิก อันใหญ่หน่อย นี่ นายจ้างที่นั่งเบาะข้างหน้าคู่กับคนขับเนี่ย คือเพื่อนกับพ่อตาของนายเหม่งผู้ต้องหา
ค่ะ
ปกติเป็นคนขับรถ แล้วนายเหม่งเขาแค้นทั้งพ่อตาแล้วก็แค้นทั้งนายจ้าง เพราะว่า เคยมีกรณีปัญหากันแล้วนายจ้างที่เป็นเพื่อนพ่อตาเนี่ยเคยมาเคลียร์อะไรพวกนี้นะฮะ เมื่อวานนี้เห็นรถกระบะคันนี้ ปกติพ่อตาในเหม่งต้องมาด้วย
ค่ะ
แต่พ่อตาในเหม่งไม่ได้มา
อา
ตัวของเพื่อนพ่อตาเนี่ยคือนายจ้างเนี่ยเขาขับรถพาคนงานจะไปทำงาน แต่เมื่อวานเนี่ยเขาเจ็บขาเขาขับไม่ได้เขาก็เลยให้หนุ่ยเนี่ยขับรถแทน หนุ่ยปกติเวลาไปกับนายจ้าง จะไปกับ ภรรยาอะไรด้วยเนี่ยไปทำงานเพิ่งมาอยู่ได้2 อาทิตย์เนี่ยตำแหน่งที่นั่งเนี่ยถ้านายจ้างขับหนุ่ยจะนั่งเบาะหลังนายจ้าง แล้วจะมีภรรยา ของหนุ่ย นั่งอยู่ทางฝั่งของคนชื่อฟ้าฟ้านี่คือภรรยานายจ้างเพราะปกติถ้าสามีเขาขับรถเขาจะขึ้นมานั่งเบาะหน้า
ค่ะ
กลายเป็นว่าพอเมื่อวานหนุ่ยต้องขับรถ แล้วเหม่งมาตามไล่ยิงเนี่ยกระสุนเข้ากระจกหลังเนี่ย ก็เลยไปเข้า ภรรยาของหนุ่ยแทน ก็เลยเสียชีวิต ก่อนเกิดเหตุ สามีผู้ตายบอกว่ามีลางสังหรณ์นะครับเพราะเพิ่งพาภรรยา ไปถ่ายรูปทำบัตรประชาชน พอถ่ายรูปออกมาภรรยาบ่นบอกโอ้โหรูปไม่สวยเลย หน้ามันดำคล้ำเหมือนคนตายเลยเนี่ย จากนั้นไม่นาน ก็ถูกยิงเสียชีวิต ตอนนี้อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับมือยิงให้ถึงที่สุดเพราะเชื่อว่าเรื่องนี้ต้องวางแผนต้องคิดมาแล้ว ต้องไตร่ตรองมาก่อน
ผมเพิ่งมาอยู่ผมจะไม่รู้จักมันยังไงผมไม่รู้จักเลยซ้ำไป คนอะไรจำรถไม่จำคนคนนะพี่ไม่ใช่หมายิงแล้วมันจะประกันตัวมาเดินเหยได้มันตั้งใจอยู่แล้วพี่ในกล้องพี่ก็เห็นอยู่ผมไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามันจะมายิง มันบอกมันไม่ได้ตั้งใจอะไรมาพี่มันตั้งใจมาอยู่แล้ว
นี่ฮะเหมือนที่
ไม่รู้จักมันยังไงผมไม่รู้จักเลยซ้ำไป
สามีผู้ตายบอก
คนอะไรจำรถไม่จำคนคนนะพี่ไม่ใช่หมา
คนอะไรน้องมิ้น
อืม
ยิงแล้วมันจะประกันตัวมาเดินเหยได้มันตั้งใจอยู่แล้วพี่ในกล้องพี่ก็เห็นอยู่ผมไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามันจะมา
แค้นคนเขา แค้นคู่กรณี จำรถไม่จำคน
ค่ะ
มันต้องเห็นคู่กรณีก่อนใช่ไหม
อืม
จะเอาลงเอาเรื่องจะหาเรื่องอะไรก็ว่าไปเห็นรถนี่
ยิงได้เลย
ขี่ไล่ตามแล้วยิงใส่เขาเลย
อืม
ภรรยาของนายจ้างนะฮะที่ชื่อฟ้าที่นั่งไปในรถด้วยนะครับ แล้วก็เป็นพี่สาวของหนุ่ยคนขับรถเนี่ยฮะ หนุ่ยสามีผู้ตายเนี่ย คือนั่งข้างอยู่กับผู้ตายนะฮะ บอกว่าตอนนั้นในเหม่งนี่ขี่จักรยานยนต์วนเวียนดูลาดเราอยู่หลายรอบ วันก่อเหตุเธอเห็นว่าขี่รถตามด้วยจนรถกระบะกำลังเลี้ยวเข้าที่พัก ในเหม่งก็ ชะลอจักรยานยนต์แล้วหยิบปืนออกมา ตอนนั้นเธอบอกเธอก็สังเกตมาตั้งนานแล้วเธอก็เลยก้มหัวหลบ ก็เลยรอดคมกระสุนมาอย่างหวุดหวิด แต่พอหันไปดูอ้าวน้องสะใภ้ถูกยิงจนเลือดโชก
เข้าบ้าน เนี่ยตรงหน้าร้านค้านี่เลย
ก็เลยรีบแจ้ง
พอถึงปุ๊บมันวนรถกลับมาถึงปุ๊บพี่ก็ไม่คิดว่าเขาจะใช้ปืนขึ้นมายิง
1669 ให้มาช่วยเหลือ
เหมือนมาดูลาดราวไว้ก่อน พอรอบเมื่อวานนี้ขับมาจากที่ทำงานพอมาถึงปุ๊บ สวนตรงนี้ทางเข้าบ้านเขาอะค่ะเนี่ยตรงหน้าร้านค้านี่เลย พอถึงปุ๊บมันวนรถกลับมาถึงปุ๊บพี่ก็ไม่คิดว่าเขาจะใช้ปืนขึ้นมายิงพี่มองหลังตลอดพี่ว่าทำไมเขาขับตามมาอีกวะไอ้คนนี้พอขับมาปุ๊บมาถึงเสาไฟนะคะจับปืนขึ้นมายิงปั้งปั้งปั้ง แล้วพี่ก็หมอบลงเม็ดที่สามอ่ะนัดที่สามพี่หมอบเลยเพราะว่านัดสองพี่เห็นเพราะพี่อยากรู้ว่าเขายิงแบบไหนเขาก็ยิงปั้งปั้งพอนัดสามพี่หมอบลงปุ๊บพอหมอบปุ๊บน้องคนตายหมอบตามพี่เขาก็บอกว่าพี่หนูเจ็บเป็นไรพี่ช่วยหนูด้วยหนูเจ็บหนูชาไปหมดแล้ว
วินาทีชีวิตเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวของในเหม่งนะฮะครอบครัวผู้ต้องหา มาเยี่ยม ในเหม่งที่โรงพักนะครับ นี่ฮะ คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสอบถามแม่ของในเหม่งนะฮะ แม่ของเหม่งห้วยสะพาน แม่ยอมรับว่าลูกชายนิสัยไม่ดีจริงๆดื้อมาตั้งแต่เด็กเป็นคนใจร้อน ลูกชายเนี่ยมีเมียอยู่แล้ว ยังไม่ได้เลิกกัน
อืม
ลูกชายเนี่ยเจ้าชู้มีบ้านเล็กบ้านน้อยไปทั่ว โดยตอนเช้าเนี่ยลูกชายจะอยู่กับเมียที่ชื่อวี แล้วก็มีลูกกันด้วยนะก็เขาจะอยู่กับลูกกับเมีย พอตกดึกก็จะไปหาผู้หญิงคนอื่น ที่เป็นบ้านเล็กบ้านน้อย เหตุการณ์ในครั้งนี้แม่บอกคงไม่ขอประกันตัว ถ้าจะให้ประกันตัวลูกชายเนี่ยเอาเงินไปซื้อนมซื้อข้าวให้หลานกินดีกว่า
อืม
ส่วนภรรยาของในเม่ง บอกว่าคบหาอยู่กินกันมา4 ปีมีลูกด้วยกัน1 คน ลูกเพิ่งอายุ1 ขวบ 4 เดือน ช่วงที่คบหากัน ก็ใช้ชีวิตลักษณะบ้านใครบ้านมัน จนกระทั่งช่วงท้องสามีก็ไปมีผู้หญิงคนอื่น ซึ่งก็คือ ลูกสาวของคนที่เป็นพ่อตาในเหม่งอะที่ในเหม่งเขามีเรื่องมีราวด้วย เธอบอกตอนนั้นเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แค่ก็ปล่อยไป แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้ก็มายิงคนตายติดคุกอีกหลังจากนี้เธอก็ต้องดูแลลูกต่อไป ส่วนสามีก็ต้องปล่อยให้รับโทษไปตามกฎหมาย ทางคดีนะครับตำรวจแจ้งข้อหาในเหม่งนะฮะก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับพยายามฆ่าผู้อื่นด้วยแล้วก็ความผิดเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนพรุ่งนี้จะพาไปฝากขังนะครับ ขณะเดียวกันวันนี้นะฮะ ศพของนางสาวเพ็ญประภา ซึ่ง ญาติพี่น้อง เรียกชื่อเล่นว่าน้องใหม่นะฮะ ตอนนี้ยังถูกส่งมาไม่ถึงบ้านนะครับอยู่ในขั้นตอนการส่งไปพิสูจน์อย่างละเอียดตามขั้นตอน บ้านอยู่ที่ตำบลทับช้างอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะฮะ แต่ที่เกิดเหตุอยู่ที่ชลบุรี ญาติญาติบอกว่าปกติน้องใหม่ จะทำงานอยู่ที่ชลบุรี เป็นคนดีขยันทำงานส่งเงินกลับมาให้ที่บ้านทุกเดือน เวลาว่างกลับมาบ้านก็มาช่วยเหลือญาติพี่น้องทำงาน ก่อนเกิดเหตุยังพูดอยู่ว่าอยากให้น้องใหม่เนี่ยกลับมาช่วยขายของที่จันทร์ ซึ่งอีกฝ่ายยังตอบอยู่เลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไปหาแน่ กลายเป็นว่าสุดท้าย เสียชีวิตซะก่อน ญาติบอกว่าอยากให้คนก่อเหตุ รับผิดชอบแล้วก็เยียวยาครอบครัวผู้ตายด้วย ครอบครัวผู้ตายเขามีลูกสาวตอนนี้เพิ่งเรียนอยู่ม.3 ขาดแม่ไปก็คงลำบาก
น้องเขาบอกว่าไม่อยากอยู่ที่นั่นแล้วอยากกลับมาอยู่กับพี่ ค่ะเขาพูดอย่างนี้เดี๋ยวมาไปแน่พรุ่งนี้เขาว่าอย่างเงี้ยค่ะตกใจมากเลยยอมรับ ไม่คิดว่าน้องเขาจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ